ตอนนี้ควินพาทุกคนมาดูร้านค้าสุดล้ำค่ะ ที่ควินยืนอยู่นะตรงนี้ก็คือร้าน Burger King New Flagship Store ค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นที่เดียวหนึ่งเดียวในเอเชียเลยนะคะ ที่ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับบริการแบบ Real American Style เลยค่ะ ที่นี่จะมีความล้ำอย่างไรบ้างนั้น ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ธนวรรธ ดำเนินทองเป็นผู้จัดการทั่วไปของ เบอร์เกอร์คิง ประเทศไทยครับ สาขานี้เป็นสาขา drive thru นะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่จะเห็นคือตัวอาคารใหม่
ค่ะ
เป็นการออกแบบใหม่นะครับ เป็นสาขาที่ 2 ในโลก สาขาแรกอยู่ที่ไมอามี่ฟลอริดาที่นี่สาขาที่ 2 ในโลกนะครับ จะมีการออกแบบตัวอาคารภายนอกแบบใหม่นะครับ จะเห็นได้ชัดตอนที่ลูกค้าเข้าไปสั่งอาหาร drive thru ก็จะมีตัว menu board ที่เป็นสำหรับการสั่ง drive thru โดยเฉพาะนะครับสิ่งแรกที่เป็นไฮไลท์นะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัว delivery locker ของเรานะครับ มันจะเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์ของเราทั้งหมด ในร้านนะครับ เพื่อเป็นการรองรับลูกค้าที่สั่ง delivery นะครับ จะเพิ่มความแม่นยำในการส่งอาหารนะครับเพราะว่า ตอนนี้ Delivery เป็นช่องทางการขายที่เติบโตมาก
ใช่ค่ะ
ๆ ของเรานะครับไฮไลท์ที่ 2 ของภายในร้านเนี่ยคือตัวเครื่องย่างเนื้ออันใหม่ของ Burger King นะครับลูกค้าเข้ามาปุ๊บจะเห็นได้ชัดหลังแคชเชียร์เราเลย
ค่ะ
อันดับที่3เนี่ยก็คือการตกแต่งของร้านอันใหม่ ล่าสุดก็จะมีตัวโคมไฟ Whopper ของเรานะครับ ตรงหน้าแคชเชียร์ก็จะมีการตกแต่งใหม่ที่นั่งนะครับ ตรง seating ของเราเนี่ยก็จะมีการออกแบบใหม่ล่าสุดของเรา
ค่ะ
เรามีตัว refill เครื่อง refill ของโค้กอันใหม่ล่าสุด เป็นตัวแรกของโค้กในประเทศไทยที่เขาเผยแบบอันนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีตัว EV charger ให้ลูกค้าที่ขับ รถไฟฟ้ารถ EV นะครับมาชาร์จแบตระหว่างที่ทานอาหารได้เช่นเดียวกันครับ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าล้ำตั้งแต่จุดจอดรถยันไปถึงในครัวเลยค่ะ คุณผู้ชมที่มาที่นี่นะคะ ก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็ใช้เวลาช่วงเวลาชิลๆนี้นะคะ ไปสั่งอาหารแล้วก็นั่งกินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร และสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ